สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง Motorola Moto G20 ดูว่ามีอะไรอยู่ในกล่องบ้างและที่สำคัญมาดูสเปค เพราะว่าคราวที่แล้วทำไปเสร็จมีคนมาถามสเปค มาดูสเปคไปด้วยทีเดียวเลยแล้วกัน อันนี้ต้องบอกก่อนว่า Moto G20 ตัวนี้สั่งจาก Shopee นะแล้วก็สั่งจากโมโตใน Shopee เลยเอาง่ายๆสั่งจากโมโตเอาง่ายๆเลยเอาโมโตโรล่าขายนะเราไม่ได้สั่งเจ้าอยู่เจ้าย่อยอะไรทั้งนั้นส่งปั๊บแกะกล่องโป๊ะเราก็อ๋อโอ้พี่เขาแถมฟิล์มด้วยเดี๋ยวนะอ๋อพี่แถมฟิล์มด้วยนะฟิล์มมีฟิล์มกระจกแถมมาเลยฮารูฮาราเราก็ดีนะไม่ต้องซื้อเลยฟิล์มกระจกมาพร้อม เป็นฟิล์มกระจกแบบใสมาพร้อมในกล่องเวลาแพ็คมาก็กังวลหน่อยนะว่า มันจะงอไหม <laughs> โอ้มันห่อมาแบบนี้เลยเรามีความรู้สึกว่าโอ้พี่ มันไม่มีโฟมเฟิร์มกล่องเกิ่งอะไรใส่ให้มันดูไม่หงิกไม่งอหรือแต่ไม่เป็นไรอันนี้ลอง ติดแล้วต้องบอกว่าในเครื่องเปิดมาปั๊บนี่มันไม่มีฟิล์มติดนะเราก็อ๋อมีหน้าแถมฟิล์มมันไม่มีฟิล์มติดมาเพราะฉะนั้นพี่ต้องติดเองพี่เพราะจะติดเอง พอติดลงไปแล้วถึงก็โอเคมันใช้ได้นะมันไม่หงิกงอมันไม่เป็นฟองอากาศเราต้องไล่ๆมันหน่อยพอไล่ๆเสร็จใช้ได้เว้ยโอเค แถมฟิล์มมานะแล้วก็ดีสำคัญก็นี่ ประกันซินเน็กในประเทศไทยก็โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ ช่างมันเถอะเดี๋ยวคุยทีหลังกันละกันเรามาดูสเปค สเปคตัวเครื่องมีขนาด165นะมิลลิเมตรคูณ75คูณ9มิลกว่าหนัก200กรัมโอเคไหมอันนี้ Moto G20 หน้าจอ 6.5 นิ้ว ก็จอปกติธรรมดานะไม่มีอะไรมากมายแต่ก็ว่าเขาว่ามันเป็น90 เฮิร์ตซ์ก็โอเคเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีก็แล้วกันขอใช้ดูก่อน อันนี้กล้องหลัง เขามีอะไรมาให้ก็มี48ล้านบวก8ล้านบวก2บวก2ก็มีมันครบอ่ะ ก็มีเลนส์มา4ตัวให้ครบพร้อมไฟแฟลชไม่มีไฟแฟลชมีเครื่องเหรอบอกให้ ไม่มียังไงไม่มียี่ห้อไหนเขาไม่ให้หรอกโอเคอ่ะกล้องหน้า13ล้านพิกเซลก็โอเคนะ เขาว่าถ่ายสวยจริงเปล่าไม่รู้ไม่เราผมไม่ชำนาญเรื่องนี้ ถ่ายก็ถ่ายไปงั้นๆน่ะอ่ะเรามาดู CPU มันอ่านว่าอะไรเนี่ย Unisoc เหรอUnisoc T700 octa-core 1.8 กิกะเฮิรตซ์เอาลองไปหาดูแล้วเราไปลองไปเทียบ เราต้องเทียบมาตรฐานสำนักบูตึงสำนักมาตรฐาน Snapdragon เราก็ต้องไปหา มันเป็น Snapdragon ประมาณรุ่นไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยนะเอาเมื่อไปเทียบแล้วมันอยู่ประมาณ Snapdragon รุ่น 665 ก็โอเค มันเป็น Snap เป็นรุ่นกลางอ่ะไม่ใช่รุ่น low แต่ก็ไม่ใช่รุ่น high อยู่รุ่นกลางโอเคโหราคาขนาดนี้ไม่กลางได้ยังไงประมาณเขาขายอยู่ 4,990 บาท เราก็อัพส่วนลดลงไปนิดหน่อยมีราคาถูกกันนิดหน่อยแต่ช่างมาเถอะ ค่อนข้างทันสมัย ต้องบอกว่าทันสมัยเลยเพราะเป็นระบบปฏิบัติการ Android 11 เอาล่าไปเลยนะอันเนี้ยมันเป็น Pure Android พี่ Pure Android เลย Pure Android ก็น่าจะอัพได้2 step ก็คือจาก 11 เป็น 12 แล้วก็เป็น 13แต่ควรจะอัพไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอัพไปมันมีปัญหาอะไรจะได้เอามาว่าไส้เขตเทียว อ๋อมาหน่วยความจำในเครื่องแรม4 กิกรอม128 โอ้โหฮารูฮาราและที่สำคัญตรงสเปคเป๊ะเป๊ะเลยก็คือ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์พี่อันเนี้ยของสำคัญ ต่ำกว่านี้ใช้แล้วมันไม่ได้ใจเลยจริงๆ อันนี้แบตเตอรี่โอเคเป็น Pure Android เพราะฉะนั้นการกินแบตเตอรี่มันน่าจะน้อยน่าจะน้อยถามว่า น้อยจริงไหมยังไม่ได้ใช้พี่แกะกล่องกันดิ เดี๋ยว เรามาดูหลังกล่อง ก็หลังกล่องเขาก็ค่อนข้างสวยงามนะถ่ายซีดๆหน่อยมันไม่ซีดอย่างนี้เราก็นับประมาณหนึ่งอะพี่เอ๋ย ฝากล่องก็แปลกอันนี้ปกติเนี่ยยี่ห้ออื่นเขาฝากล่องเนี่ยเขาเป็นแบบอื่นแบบแถบดึงข้างบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะเอาเปิดฝาบนบ้างอะไรเนี่ยนะแต่พี่เขาไม่ใช่ พี่เขาเป็นฝาอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้บอกไม่ถูกเลยเป็นฝาแบบดึงเราก็กรีดพลาสติกเสร็จอ่ะทำไมมันไม่ออก <laughs> ดูไปดูมาอ้าวพี่แกะทางนี้เหรอโอ้ยนะพี่นะแกะมาก็อย่างที่เห็นโมโต G20 นะพี่นะเขาก็จะบอกสเปคแบตเตอรี่เอยอะไรเอยอยู่ตรงนี้พลาสติกแปะมีพลาสติกแปะอย่างนี้นะพี่นะแต่ไม่มีฟิล์มบอกเลยมีต้องแปะเองต้องแปะเองแต่ไม่เป็นไรเราแปะไปแล้วใช้ได้โอเคไม่มีปัญหา แกะออกมาให้ดูก็จะมีคู่มือเป็นภาษาไทย ไม่เรียก2เล่มต้องเรียกเป็น2ชิ้น <laughs> เพราะมันไม่ได้ใหญ่โตไม่ได้หนาอะไรเอาแค่พอรู้ว่าตรงนี้นะอะไรแค่นั้นพอแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะเข็มจิ้มซิมเนี่ยเขา ใส่กระดาษไว้อย่างเงี้ยพี่หน้าตาเข็มเขาเป็นแบบนี้นะหน้าตาเข็มเป็นแบบนี้ โอเคไหม หัวปลั๊กเดี๋ยวค่อยไปดูกันละกันอันนี้ในกล่องก็ประมาณนี้มา เรามาดูที่ตูดมัน ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีรูไมค์รูเสียบ สายชาร์จ เป็นไมโคร USB Type C นะType C เป็นเดี๋ยวนี้มันเป็น Type C หมดแล้วมั้งเขาจะเป็นแบบนี้หมดแล้วล่ะเพราะมันไม่ต้องรำคาญอ่ะเวลาเสียบมันข้างบนข้างล่างหวานะจ๊ะถ้าเป็นรุ่นเก่ามันเสียบแล้วต้องมานั่งดูไอ้นี่ไม่ต้องข้างบนข้างล่างมันก็เสียบเลยใช้ได้ แล้วก็มีลำโพง ไปดูด้านอื่นไป ด้านข้าง ลองมาถ่ายด้านข้างดูเป้อันนี้เนี่ยนะเดี๋ยวต้องมีคุยกันนิดหน่อย <laughs> ทำไม พี่อันนี้ปุ่ม power นะอันนี้ปุ่ม power อันนี้ปุ่มเสียงแล้วไอ้นี่คืออะไรแล้วไอ้นี่คืออะไร แกะมาตอนแรก เดี๋ยวนะพี่โทรศัพท์มันมีแค่ 2-3 ปุ่มพอแล้วไม่4ปุ่มได้ไง <laughs> งงเลยแกะมาอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าซิลิโคนก็ แกะจับแล้วมันบางอ่ะมันบางอ่ะมันไม่หนานะคือเราจับของทางเสี่ยวมี่มาหนาๆยิ่งไปจับพวกของป๊อปโป้โอ้โหหนาปากเลย <laughs> พอมาจับอันนี้มันบางๆหน่อยนะพี่นะบางๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรเราสั่งเคสมาแล้ว <laughs> เรา มันตั้งไม่ได้นี่ซิลิโคนเราอยากให้มันตั้งได้ต้องสั่งซิลิโคนแบบไอ้เคสแบบมันตั้งได้อ่ะเราก็ชอบเอาตั้งได้ตั้งมาเอาเดี๋ยวไปสั่งมาก็แล้วกันไม่เป็นไรอันนี้ข้างบนก็จะมีไอ้ที่หัวมันเนี่ยก็มีรูเสียบแจ็คหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร อยู่บนหัวเครื่อง ผมว่าผมชอบคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้นะผมมีความรู้สึกว่าเวลาจะวางตั้งไว้แล้วเสียบแจ็คให้มันกับเครื่องเสียงแล้วเราก็นั่งฟังอะไรฟังไปเป็นแนวตั้งไม่ได้ ตั้งแล้วแจ็คมันอยู่ข้างล่างมันทำไม่ได้ไงแต่แจ็คอยู่ข้างบนมันได้แล้วมันโอผมชอบนะจะชอบไม่ชอบเรื่องของคุณแต่ของผมผมชอบโอเคไหม เอามาถ่ายดูด้านข้าง หายไปไหนข้างนึงแล้วเนี่ยไม่เป็นไรดูข้างนี้ไปก่อนละกัน อันนี้ข้างหลังก็มีสแกนลายนิ้วมือพิมพ์สัญลักษณ์โมโตเรียบร้อยเลนก็มี4อันนะ4เลน ด้านข้างก็อย่างที่เห็นถ่ายเน้นให้ดูอันนี้เนี่ยฟิล์มก็จะสูงขึ้นมาจากเลนนิดนึง แนะนำว่า คือแกะกล่องมันใส่ซิลิโคนให้เสร็จเลยนะแค่ซิลิโคนก็ไม่ได้แยกออกจากเครื่อง ต้องบอกว่าควรจะใส่ซิลิโคนเอาไว้ตลอดเพื่อความปลอดภัยหนึ่งมันตกแล้วโอกาสแตกน้อยหน่อยและที่สำคัญก็คือเรื่องเลนส์นี่แหละพี่ถ้าพี่ไม่ใส่ซิลิโคนหรือใส่เคสอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะ เลนส์พี่อาจจะถลอกได้แล้วอาจจะ ถ่ายรูปไม่สวยมันไม่สวยเพราะพี่ทำให้มันไม่สวยไม่ใช่ไม่สวยเพราะเครื่องมันทำไม่สวยโอเคโอเคเอามา เอาไปแล้วก็มาถ่ายให้ดูชัดๆเนี่ยสวยๆนะ48ล้านพิกเซล ไม่ค่อยชัดช่างมันโอเค เอาละด้านข้างเราไปไหนโอ้ยอีกข้างหนึ่งก็เป็น อีกข้างหนึ่งตัวเครื่องก็เป็นถาดใส่ซิมไม่มีอะไรมากมายรูปหายโอเคช่างมันเถอะ เราก็มาถ่ายให้ดูอันนี้ก็เป็นแจ็ค USB ธรรมดาแล้วก็อันนี้เป็น USB Type C เป็นสายชาร์จดึงออกมาวัดแล้วสายชาร์จยาวประมาณ1เมตรโอเคไหมเอาสายชาร์จ1เมตร ถ่ายให้ดูว่ามันมีกำลังไฟขนาดไหนขยายขยายเข้า <laughs> โอเค กำลังไฟ5โวลต์2แอมป์10 วัตต์ ไม่ได้เร็ว ก็เขาว่าจะชาร์จก็ต้องเต็มเลยจาก 1% ขึ้นมาก็คงใช้เวลา2ชั่วโมงกว่า3ชั่วโมงกว่าจะเสร็จ อ๋อไม่เป็นไร แบตเตอรี่ 5,000 มันไม่ได้ชาร์จกลางคันหรอกรับรองได้เลยสำหรับผมนะผมไม่ได้เคยชาร์จกลางคันเลยผมก็ก่อนนอนชาร์จทั้งนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องชาร์จเร็ว fast charge ไม่มีความจำเป็นยกเว้นคนขี้ลืมถ้าคนขี้ลืมแนะนำให้ชาร์จทุกวันชาร์จก่อนนอนอย่าเผลอ ไม่ใช่โอ้ยแบตเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยชาร์จก็ได้พี่หมดกลางทางแล้วมีปัญหาชาร์จ fast charge ไม่มี นี่สำคัญหัวปลั๊ก เป็นแบบปลั๊กแบนชอบเพราะว่าเสียบแล้วรู้สึกสบายใจมันแน่นรู้สึกปลั๊กกลมๆเสียบแล้วรู้สึก ไม่ค่อยสบายใจ แต่เราอาจจะเราคนไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่คุณชอบของผมผมชอบโอเคไปแล้วก็ ไปสิลูก <laughs> โอเคหูฟังอันนี้เป็นโทรศัพท์มือถือในราคา 5,000 ที่มีหูฟังแถมมาโอ้ Amazing มากเลย <laughs> ของแพงบางทีมันไม่แถมเลยแต่อันนี้หูฟังก็แถมมาหูฟังก็เป็นแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะ หูฟังมีถ่ายไหมชัดๆไหมเดี๋ยวนะหูฟังเขาไม่ใช่ยัดไปในรูหูนะแต่ว่า มัน จะเรียกว่า มันจะว่ารุ่นเก่ามันก็ไม่ใช่อ่ะพี่เนี่ย ไอรูลำโพง ไอรูให้เสียงมันอยู่ด้านข้าง เวลาเสียบ นะไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะหูฟังรุ่นนี้ใครเคยใช้แล้วชอบก็ว่าไปนะอันนี้ผมชอบแบบยัดไปในรูหูมากกว่าแต่ไม่เป็นไรช่างเถอะคุณชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะบางคนก็ไม่ชอบแล้วรูหูไงยัดรูหูมันอื้อเราฟังแล้วเราลำบากมากเลย อันนี้นานาจิตัง ผมชอบยัดรูหูเนี่ยผมชอบมากเลยแกะมา ด้านข้างของเครื่องก็เป็นช่องถาดใส่ซิมแบบนี้เสียบถาดใส่จิ้มจุถาดใส่ซิมก็ออกมา อ๋อตรงนี้เนี่ยขยายดู ขยายดูต้องบอกว่า มันเป็น อันนี้ช่องซิมที่1โอเคนี่1นะอันนี้2รู้สึกได้ว่าพี่มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ทำไมอ่ะ พี่ช่องซิม1มันเป็นช่องซิมต่อเน็ตเพราะฉะนั้นมันควรจะไม่ควรจะไปอยู่ในช่อง micro SD card ข่าวที่แล้ว ยี่ห้อไหนนะทำให้เรางงมันไม่ใช่ดิโอเคอันนี้เป็นถ่ายสายซิมแบบ ไฮบริดนะคุณต้องเลือกเอาระหว่างซิมที่2กับ micro SD card คุณจะเลือกอะไร อันนี้เป็นความไม่แคร์ แล้วเพราะว่า คนที่ผลิตหรือผู้ผลิตก็คงคิดว่าเครื่องมันมีหน่วยความจำ128 กิกพี่จะเอา micro SD card ใส่ไปทำไมแต่เขาก็ยังให้คุณมีช่อง micro SD card ได้ใส่เพราะอะไรเผื่อจะได้ถ่ายข้อมูลจาก micro SD card เข้าเครื่องแล้วก็เอา micro SD card ไปเก็บสำรองโอเคก่อนจะเลิกใช้เครื่องก็เอา micro SD card ใส่เข้ามาแล้วก็ถ่ายข้อมูลไก่เข้าไปใน micro SD card แล้วค่อยเอาออกไปโอเคไหมก็เขาก็เตรียมความพร้อมไว้คุณเพื่อการถ่ายข้อมูลก็โอเคนะอันนี้ในคู่มือเนี่ยเขาก็จะมีเขียนนะ ถ่ายคู่มือให้ดู ในคู่มือนี่เขาก็จะมีนะบอกว่าพี่อันนี้ช่องซิม1นะขยายให้ดูจึ๊กอีกนิดหนึ่งโอเคช่องซิม1นะพี่โอเคไหมอันนี้ช่องซิม1นะอันนี้ช่องซิม2นะหรือจะใส่ micro SD card ทุกเลือกเอาสักอย่างนะพี่นะประมาณนี้หรือจะใส่เป็นแบบขอให้เลือกโอ้ละเอียดเลยนะเนี่ยแบบช่องซิมใส่ซิมกับ micro SD card ก็บอกว่าพี่จะใส่อย่างนี้นะพี่นะอะไรอย่างเงี้ย มาในคู่มือเครื่องเนี่ยนะเขาก็จะมีบอก ไอ้ปุ่มอีกปุ่มหนึ่งที่โผล่มาข้างเครื่องปุ่มอะไรถามจริง ต้องไปถ่ายมาอ๋อพี่ผมก็งง ขยายดูอันนี้เนี่ยเป็นปุ่มอะไร เป็นปุ่มนี่ อันนี้ปุ่มเปิดปิดเป็นปุ่ม power ใช่ไหมอันนี้ปุ่มระดับเสียงอันนี้เป็นปุ่ม Google Assistant ประมาณไหม Hello Google อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปคุยกับ Google โดยตรงเลยไม่ต้องไปกดอย่างอื่นกดข้างเครื่องเลย นะเอา ก็ นะนั่นแหละช่างมันเถอะโอเคเราไม่ได้ใช้เราไม่ค่อยชอบคุยอย่างสุดท้ายที่จะบอกก็คือคนเคยถามว่าไอ้เครื่องโทรศัพท์เนี่ยนะ มันมีมั่งไหมเครื่องไหนเพราะพักหลังมันไม่เห็นไอ้หลอด LED แบบเป็นไฟเป็นแสงแจ้งเตือนน่ะไอ้นี่เครื่องนี้มีเครื่องนี้มี <laughs> เครื่องพักหลังผมไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะเขาบอกว่าเลิกแล้วเหรอเขาเลิกทำกันแล้วเหรอโมโตมีปี้นี่ขยายดูอืดอืดอืดนี่อันนี้นี่นี่เป็นหลอดไฟเป็นหลอดไฟ LED อันนี้เสียบขณะชาร์จไฟสว่างโล่งโท่งเป็นสีขาวพอชาร์จเต็มไฟก็ดับไปโอเคไหม เนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการของใครบางคน <laughs> ก็แล้วแต่ชอบอันนี้ค่ะแล้วแต่เลยจะได้รู้ไงบางทีไอ้ไฟ LED น่าจะเป็นไฟแจ้งเตือนเรื่องมี SMS เข้ามาข้อความเข้ามาใครโทรมาแล้วไม่ได้รับสายอะไรเงี้ยมันอาจจะกระพริบเตือนน่าจะกระพริบเตือนนะพี่นะอันนี้ก็เป็นการแกะกล่องเครื่อง Moto G20 ให้พี่ได้ดูกันก็ประมาณนี้แหละส่วนจะเปิดเครื่องดูการตั้งค่าอะไรเดี๋ยวค่อยคลิปต่อไปทำให้ดูนะจ๊ะ แล้วค่อยเจอกัน ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ